สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะ ปอมาเติมไขมันที่ใบหน้าที่ The Skin Clinic ค่ะ ได้ 2 ปีแล้ว ดีมากหน้าเด็กลง คือเวลาไปทำงานนะคะ ก็มีแต่คนทักว่าทำไมหน้าเด็กลงแบบอายุเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยทำไมหน้าเด็กจังอะไรเงี้ยค่ะ พอเติมไปมันก็เลยรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจขึ้น ในการแบบว่าทำงานในการดำรงชีวิตแบบรู้สึกแบบภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบที่นี่คลินิกก็แบบสะอาด การบริการก็ดีอะค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นก็ถูกใจด้วยค่ะ เพราะว่าไขมันมันแบบปลอดภัยแล้วคือมาจากแบบไขมันแท้ๆของเราเลยค่ะ ถ้าคนดูแลดีก็จะอยู่ได้แบบว่าตลอดชีวิตของเราค่ะ อันนี้คือเป็นก่อนทำนะคะ หน้าก็จะเหมือนแบบ ตอบๆหน่อยแบบดูมีอายุนิดนึง <laughs> พอทำแล้วมันก็เลยรู้สึกแบบหน้าเราดูเด็กแล้วคือแบบ ดูละมุนไปเลยอะค่ะ ฝากให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าใครสนใจจะเติมไขมันค่ะ ก็มาที่ The Skin Clinic ได้นะคะ เพราะว่าปลอดภัยแล้วก็ธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ไม่โป๊ะด้วยค่ะ